อารยธรรมอียิปต์โบราณ อียิปต์โบราณหรือไอยคุปต์เป็นหนึ่งในอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของทวีปแอฟริกา มีพื้นที่ตั้งแต่ตอนกลางจนถึงปากแม่น้ำไนล์ ปัจจุบันเป็นที่ตั้งของประเทศอียิปต์ อารยธรรมอียิปต์โบราณเริ่มขึ้นเมื่อประมาณ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาล โดยการรวมอำนาจทางการเมืองของอียิปต์ตอนเหนือและอียิปต์ตอนใต้ ภายใต้ฟาโรห์องค์แรกแห่งอียิปต์ และมีการพัฒนาอารยธรรมเมื่อราวมากกว่า ห้าพัน ปี ประวัติของอียิปต์โบราณปรากฏขึ้นในช่วงระยะเวลาหนึ่ง หรือรู้จักกันว่าราชอาณาจักร มีการแบ่งยุคสมัยของอียิปต์โบราณเป็นราชอาณาจักร ส่วนมากแบ่งตามราชวงศ์ที่ขึ้นมาปกครอง จนกระทั่งราชอาณาจักรสุดท้าย หรือที่รู้จักกันในชื่อราชอาณาจักรกลาง อารยธรรมอียิปต์อยู่ในช่วงที่มีการพัฒนามาก และส่วนมากลดลง ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันที่อียิปต์ชนะต่อการทำสงครามจากชาติอื่นๆ จนกระทั่งเมื่อ สามสิบเอ็ด ปีก่อนคริสตกาล ก็เป็นที่สิ้นสุดของอารยธรรมโบราณลง เมื่อจักรพรรดิออตโตมันสามารถเอาชนะอียิปต์ และจัดอียิปต์เป็นเพียงจังหวัดหนึ่งในจักรพรรดิออตโตมัน อารยธรรมอียิปต์พัฒนาการมาจากสภาพของลุ่มแม่น้ำไนล์ การควบคุมระบบชลประทาน การควบคุมการผลิตพืชผลทางการเกษตร พร้อมกับพัฒนาอารยธรรมทางสังคม วัฒนธรรม พื้นที่ของอียิปต์นั้นล้อมรอบไปด้วยทะเลทราย เสมือนป้องปราการกับการรุกรานจากศัตรูภายนอก นอกจากนี้ยังมีการทำเหมืองแร่และอียิปต์ยังเป็นชนชาติแรกๆที่มีการพัฒนาด้วยการเขียน ประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นใช้ การบริหารของอียิปต์เน้นไปทางสิ่งปลูกสร้างและเกษตรกรรม พร้อมกันยังมีการพัฒนาทางการทหารของอียิปต์ที่เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับราชอาณาจักร โดยประชาชนต้องให้ความเคารพกษัตริย์หรือฟาโรห์เสมือนหนึ่งเทพเจ้า ฟาโรห์มีอำนาจและโหดร้ายมาก ทำให้การบริหารราชการบ้านเมืองและการควบคุมอำนาจนั้นทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ชาวอียิปต์โบราณไม่ได้เป็นเพียงแค่นักเกษตรกรรมและนักสร้างสรรค์อารยธรรมเท่านั้น แต่ยังเป็นนักคิด นักปรัชญา ได้มาซึ่งความรู้ในศาสตร์ต่างๆมากมาย ตลอดการพัฒนาอารยธรรมกว่า สี่พัน ปี ทั้งในด้านคณิตศาสตร์ เทคนิคการสร้างพีระมิด วัด โอเบลิสก์ ตัวอักษร และเทคโนโลยีด้านกระจก นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาประสิทธิภาพด้านการแพทย์ ระบบชลประทานและเกษตรกรรม อียิปต์ทิ้งมรดกสุดท้ายแก่อนุชนรุ่นหลังไว้คือศิลปะและสถาปัตยกรรม ซึ่งถูกคัดลอกนำไปใช้ทั่วโลก อนุสรณ์สถานที่ต่างๆในอียิปต์ต่างดึงดูดนักท่องเที่ยว นักประพันธ์หลายทศวรรษที่ผ่านมา ปัจจุบันมีการค้นพบวัตถุใหม่ๆในอียิปต์มากมาย ซึ่งกำลังตรวจสอบถึงประวัติความเป็นมา เพื่อเป็นหลักฐานให้แก่อารยธรรมอียิปต์ และเป็นหลักฐานแก่อารยธรรมของโลกต่อไป หวังว่าข้อมูลดีๆเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อย สำหรับใครที่ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องดาวลูกเป็ดด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าดาวลูกเป็ดจะพามาพบกับอะไรอีก ต้องรอติดตามกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ประวัติความเป็นมาของอียิปต์โบราณ ช่วงปลายสมัยยุคหินเก่า แอฟริกาตอนเหนือมีสภาพอากาศที่ร้อนมากและแห้งแล้งสุดๆ ทำให้คนจำนวนมากลงมาอาศัยอยู่รอบๆบริเวณลุ่มแม่น้ำไนล์ และกลุ่มชนล่าสัตว์ เก็บพืชผลเร่ร่อนเรื่อยมาอาศัยอยู่เป็นหลักแหล่งเมื่อประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านปีที่แล้ว แม่น้ำไนล์จึงเป็นแม่น้ำสายชีวิตของชาวอียิปต์มาช้านาน ความอุดมสมบูรณ์ของบริเวณแม่น้ำไนล์เสมือนหนึ่งธรรมชาติที่หยิบยื่นให้แก่มนุษย์ที่จะตั้งถิ่นฐาน พัฒนาการเกษตรกรรม เศรษฐกิจ สังคม และนับเป็นศูนย์กลางทางสังคมในประวัติศาสตร์อารยธรรมมนุษย์ คัมภีร์มรณะแสดงให้เห็นอักษรภาพไฮโรกลิฟ อักษรแห่งอียิปต์โบราณ พีระมิดคาเรฟแห่งราชวงศ์ที่สี่ และสฟิงซ์บนที่ราบสูง ลำดับของราชวงศ์ โดยเริ่มต้นจากราชวงศ์ต้น ราชวงศ์ที่หนึ่ง และราชวงศ์ที่สอง ราชอาณาจักรเก่า เริ่มต้นแต่ราชวงศ์ที่สามถึงราชวงศ์ที่หก ช่วงต่อระยะที่หนึ่ง ราชวงศ์ที่เจ็ดถึงราชวงศ์ที่สิบเอ็ด ราชอาณาจักรกลาง ราชวงศ์ที่สิบเอ็ดถึงราชวงศ์ที่สิบสี่ ช่วงต่อระยะที่สอง ราชวงศ์ที่สิบห้าถึงราชวงศ์ที่สิบเจ็ด ราชอาณาจักรใหม่ ราชวงศ์ที่สิบแปดถึงราชวงศ์ที่ยี่สิบ ช่วงต่อระยะที่สาม ราชวงศ์ที่ยี่สิบเอ็ดถึงราชวงศ์ที่ยี่สิบห้า ยุคปลาย ราชวงศ์ที่ยี่สิบหก ถึงราชวงศ์ที่สามสิบเอ็ด ยุคกรีซโรมัน พ.ศ. สองพันสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง กษัตริย์มาซิโดเนีย พ.ศ. สองร้อยสิบเอ็ด ถึง สองร้อยสามสิบแปด อียิปตุส รัฐหนึ่งของจักรพรรดิโรมัน พ.ศ. ห้าร้อยสิบสาม ถึง พ.ศ. หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง มุสลิมบุกอียิปต์ พ.ศ. หนึ่งพันหนึ่งร้อยแแปดสิบสอง สมัยอียิปต์โบราณ คือประวัติศาสตร์ของประเทศอียิปต์ตั้งแต่เริ่มมีอารยธรรมจนถึงปี ห้าร้อยยี่สิบห้า ปีก่อนคริสตกาล การแบ่งประวัติศาสตร์อียิปต์ออกเป็นราชวงศ์นั้น นักบวชนามว่ามาเนโทเป็นผู้ทำขึ้นครั้งแรก โดยบัญชาของฟาโรห์ทอเลมีฟิลาเดฟุส เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนคริสตกาล ยังมีนักบันทึกประวัติศาสตร์อีกหลายครั้ง หลักฐานที่สำคัญของประวัติศาสตร์อียิปต์โบราณ เพิ่งปรากฏเมื่อตอนปลายคริสตศตวรรษที่ สิบแปด โดยที่บูชา นายทหารฝรั่งเศสขุดพบศิลาจารึกที่บริเวณปากแม่น้ำไนล์ ภายหลังเรียกว่าจารึกโรเซตตา ตามชื่อของตำบลที่ขุดพบ จะเห็นได้ว่าการพัฒนาและการครองราชย์ของฟาโรห์อียิปต์โบราณ จะถูกเรียกยุคต่างๆเป็นตระกูลหรือเป็นราชวงศ์ ดังนั้นอียิปต์โบราณจะมีการผลัดเปลี่ยนราชวงศ์อยู่บางครั้ง ห้า ปี บางครั้ง สิบ ปี หรือบางครั้งยาวนานถึง ยี่สิบ ปี ก่อนการผลัดเปลี่ยนราชวงศ์ และไม่ว่าจะมีการผลัดเปลี่ยนราชวงศ์ไปมากน้อยแค่ไหน ในที่สุดอารยธรรมอียิปต์โบราณก็ได้สิ้นสุดลงเมื่อพ่ายแพ้สงคราม และมีเจ้าผู้ครองเมืองใหม่เข้ามาปกครองและกุมอำนาจแทน หวังว่าข้อมูลดีๆเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อย สำหรับใครที่ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องดาวลูกเป็ดด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ดาวลูกเป็ดต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ พีระมิดคูฟูหรือพีระมิดคีออฟส์ นิยมเรียกกันโดยทั่วไปคือ มหาพีระมิดแห่งกีซ่า เป็นพีระมิดในประเทศอียิปต์ที่มีความใหญ่โตและเก่าแก่ที่สุด ในหมู่พีระมิดทั้งสามแห่งกีซ่า เชื่อกันว่าสร้างขึ้นในสมัยฟาโรห์คูฟูแห่งราชวงศ์ที่สี่ ซึ่งปกครองอียิปต์โบราณเมื่อประมาณ สองพันหกร้อย ปีก่อนคริสตกาล หรือกว่า สี่พันหกร้อย ปีมาแล้ว เพื่อใช้เป็นที่รักษาพระศพไว้รอการกลับคืนชีพ ความเชื่อของชาวอียิปต์ในยุคนั้น มหาพีระมิดนี้ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก และเป็นหนึ่งเดียวในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ยุคโบราณที่ยังคงมาจนถึงปัจจุบัน ขนาดและรูปทรงของพีระมิดคูฟู เมื่อก่อสร้างเสร็จแล้วสมัยฟาโรห์คูฟู มหาพีระมิดมีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เมตร หรือ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ฟุต หรือประมาณเทียบเท่ากับอาคารสูง สี่สิบ ชั้น เมื่อคิดความสูงทีละชั้นแล้วประมาณ สามจุดห้า เมตร นับจากการก่อสร้างแล้วเสร็จ พีระมิดคูฟูนับเป็นสิ่งก่อสร้างสูงที่สุดในโลก เป็นเวลาต่อเนื่องยาวนานถึง สี่สิบสาม ทศวรรษ จนกระทั่งมีการก่อสร้างมหาวิหารลิคอน ที่ประเทศอังกฤษ ซึ่งมียอดวิหารสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เมตร ในปีพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม ซึ่งต่อมายอดวิหารนี้ถูกพายุทำลายในปีพ.ศ. สองพันเก้าสิบสอง แต่ในขณะนั้นส่วนยอดพีระมิดคูฟูก็สึกกร่อนลงมามีความสูงไม่ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร ทำให้วิหารเซนต์โอลอฟในประเทศออสโตเนีย ซึ่งเพิ่งก่อสร้างแล้วเสร็จในปี สองพันหกสิบสอง กลายเป็นสิ่งก่อสร้างที่สูงสุดในโลกด้วยความสูงประมาณยอด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เมตร ปัจจุบันมหาพีระมิดมีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เมตร ซึ่งต่ำกว่าเมื่อสร้างครั้งแรกประมาณ สิบ เมตร และรัฐบาลอียิปต์ได้ดำเนินการติดตั้งโครงโลหะเพื่อแสดงถึงความสูงที่แท้จริงขณะก่อสร้างแล้วเสร็จไว้ที่ส่วนยอดของมหาพีระมิดกูฟู รูปทรงของพีระมิดมีลักษณะเฉพาะตัว ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ประกอบด้วยด้านสามเหลี่ยมสี่ด้าน ยอดสามเหลี่ยมแต่ละด้านเอียงเข้าบรรจบกันเป็นยอดเหลี่ยม ฐานทั้งสี่ด้านของพีระมิดกว้างด้านละประมาณ สองร้อยสามสิบ เมตร หรือ เจ็ดร้อยห้าสิบหก ฟุต กว้างกว่าสนามฟุตบอลต่อกันถึงสองสนาม คิดเป็นพื้นที่ประมาณ ห้าหมื่นสามพัน ตารางเมตร หรือประมาณ สามสิบสาม ไร่ ฐานล่างของพีระมิดก่อขึ้นบนชั้นหินแข็ง ซึ่งอยู่ล่างลึกไปใต้ชั้นทราย เพื่อป้องกันปัญหาการทรุดตัวของชั้นทราย ซึ่งมีผลกับการคงทนแข็งแรงของโครงสร้างพีระมิด ผิวหน้าแต่ละด้านของพีระมิดคูฟูทำมุมเอียงประมาณ ห้าสิบสอง องศา ซึ่งมีส่วนทำให้พีระมิดคงทนต่อการสึกกร่อน อันเนื่องมาจากพายุทราย ตามที่มีข้อมูลปรากฏในแหล่งต่างๆอ้างถึงจำนวนหินที่นำมาก่อสร้างพีระมิดคูฟูต่างกันไปตั้งแต่ สอง ล้านถึง สองจุดหก ล้านก้อน ประมาณน้ำหนักเฉลี่ยก้อนละประมาณ สองจุดห้า ตัน โดยจัดเรียงซ้อนกันขึ้นไปประมาณ สองร้อย ชิ้น คิดน้ำหนักรวมได้กว่า หก ล้านตัน สิ่งที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งคือด้านทั้งสี่ของพีระมิดหันออกไปในทิศเหนือ ใต้ ตะวันออก ตะวันตก ถูกต้องแม่นยำตามทิศจริง จึงไม่ใช่การกำหนดทิศด้วยเข็มทิศ ตำแหน่งของพีระมิดนั้นคลาดเคลื่อนจากทิศเหนือเพียง สาม ลิปดา แสดงถึงความสามารถของชาวอียิปต์โบราณในการประยุกต์ความรู้ทางด้านดาราศาสตร์มาใช้ในการกำหนดทิศทางอย่างดี นอกจากนี้ คนงานก่อสร้างพีระมิดคูฟูยังสามารถทำงานได้อย่างเที่ยงตรงน่าทึ่ง โดยหินตรงส่วนฐานของพีระมิดจัดวางได้เสมอกัน มีความคลาดเคลื่อนเพียงไม่ถึง สองจุดห้า เซนติเมตร และแต่ละด้านของฐานพีระมิดมีความกว้างคลาดเคลื่อนจากกันเพียงไม่เกิน แปด นิ้ว หรือคิดเป็นเพียง ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับขนาดงานก่อสร้างและระดับเทคโนโลยีในขณะนั้น วิธีการสร้างมหาพีระมิดกีซ่า วิธีการยกแท่นหินขนาดใหญ่ น้ำหนักหลายสิบตัน เพื่อประกอบขึ้นเป็นพีระมิดอย่างแม่นยำ ยังเป็นปริศนา โครงสร้างเหนือห้องเก็บโลงพระศพในพีระมิดคูฟูประกอบขึ้นด้วยแท่งหินแกรนิตสีแดงขนาดใหญ่หลายสิบแท่งซ้อนทับกันห้าชั้น แต่ละแท่งมีน้ำหนักราว ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เมตริกตัน แท่งหินขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่พบในหมู่พีระมิดกีซ่า อยู่ภายในวิหารข้างพีระมิดเมคิเรเป็นแท่งหินปูนที่มีน้ำหนักมากถึง สองร้อย เมตริตัน ซึ่งเป็นน้ำหนักประมาณเท่ากับชิ้นส่วนหนักที่สุดภายในเรือไททานิก เนื่องจากเทคโนโลยีในขณะนั้นยังไม่มีระบบปั้นจั่น ไม่รู้จักแม้กระทั่งล้อเลื่อน และไม่มีหลักฐานการใช้พาหะที่ลากด้วยแรงสัตว์ การเคลื่อนย้ายหินจึงใช้แรงงานคนลากเข็นไปบนแคร่ไม้ โดยมีการราดน้ำเพื่อช่วยลดแรงเสียดทาน การเคลื่อนย้ายวัตถุน้ำหนักมากๆ โดยวิธีนี้เป็นหลักฐานเป็นภาพและแกะสลักนูนต่ำบนฝาผนังหิน ซึ่งแสดงการเคลื่อนย้ายเทวรูปหินขนาดใหญ่ด้วยแรงคนนับร้อย วิธีการลำเลียงหินขึ้นสู่บริเวณก่อสร้างในระดับที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างการก่อสร้าง คืออีกส่วนหนึ่งที่เป็นปริศนา แนวคิดเริ่มแรกเชื่อกันว่าชาวอียิปต์โบราณ ใช้วิธีสร้างทางลัดบริเวณด้านข้างของพีระมิด และชักลากหินขึ้นตามทางลัดที่ก่อขึ้นเรื่อยๆ ตามความสูงของระดับการก่อสร้าง จนถึงจุดที่สูงที่สุดบนยอด และเมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จ จึงทำการรื้อทางลัดดังกล่าว คงเหลือไว้แค่พีระมิดที่สร้างเสร็จ ถ้าแนวคิดนี้เป็นจริง สิ่งก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกยุคนั้น อาจไม่ใช่พีระมิดคูฟู แต่อาจเป็นทางลาดสูงเท่าตึก สี่สิบ ชั้น ที่มีการก่อสร้างพีระมิดแทน มีแนวคิดอื่นๆเสนอว่าทางลัดดังกล่าวอาจไม่ได้สร้างอยู่ในด้านหนึ่งของพีระมิด แต่อาจเป็นการสร้างวนรอบพีระมิดแทน หรืออาจบางทีแต่ละชั้นของพีระมิดนั้นเอง คือทางที่ใช้ชักลากหินขึ้นสู่ชั้นถัดไป ผ่านทางลัดขนาดเล็กที่สร้างขึ้นเพื่อเชื่อมต่อแต่ละชั้น และไม่ว่าการก่อสร้างพีระมิดกีซ่าจะใช้วิธีการใด แต่ณปัจจุบันนี้พีระมิดกีซ่าก็ถือว่าเป็นอนุสรณ์สถาน และเป็นอารยธรรมโบราณของอียิปต์สืบยาวนานกว่า สามพัน ถึง สี่พัน ปี ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งก่อสร้างในยุคสมัยนั้นที่คงทนและยาวนานมาจนถึงปัจจุบันนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องดาวลูกเป็ดด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ดาวลูกเป็ดต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ